ปทุมธานีประชนแห่ชมพญานาคน้อยหน้าตาน่ารักที่อุทยานพญานาควัดดอนใหญ่ จากกรณีบนโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพพญานาคหน้าตาน่ารักโดยไม่เหมือนกับพญานาคทั่วไปทำให้ต่างมีคนเข้ามาคอมเมนต์และแชร์กันเป็นจำนวนมาก ถึงความน่ารักของพญานาค ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบที่บริเวณ อุทยานพญานาควัดดอนใหญ่คลองแปดตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยพบว่าอุทยานดังกล่าวอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ปลูกอยู่บนเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่โดยส่วนใหญ่จะเป็นรูปปั้นเกี่ยวกับพญานาคทั้งหมด โดยทางเข้าก็จะมีบ่วงนาคบาศให้ประชาชนได้เดินลอดเพื่อเสริมสิริมงคล แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือพญานาคที่ถูกสร้างขึ้นมามีหน้าตาคล้ายการ์ตูน ซึ่งเหมือนกับพญานาคทั้งหมดในอุทยาน ซึ่งสร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่เดินทางเข้ามาชื่นชม ทางด้านพระครูสังฆรักษ์สุเทพ ฐิตพโลเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่กล่าวว่าแนวความคิดในการสร้างพญานาคน้อย ก็คือว่าวันหนึ่งอาตมาเดินไปที่อุทยานแล้วมีญาติโยมพาลูกพาหลานเข้ามาเยี่ยมชม แต่ลูกหลานที่เป็นเด็กเขากลัวพญานาคที่หน้าตาและท่าทางดุพระอาจารย์ก็เลยปรึกษาช่างว่าที่ทำแล้วให้เด็กไม่กลัวพญานาค คือมาแล้วอยากมาอีกอยากมาวัดดอนใหญ่ เพราะว่ามีพญานาคน่ารักประมาณนี้ทางช่างเขาเลยออกแนวความคิดว่าจะปั้นหน้าการ์ตูน คล้ายๆกูเวนน้อยสมัยตอนที่ท้าวเวสสุวรรณดังอาตมาก็เลยให้ช่างดำเนินการปั้น เมื่อปั้นออกมาแล้วและมีคนมาถ่ายรูปเอาไปลงโซเชียลก็เลยกลายเป็นไวรัลขึ้นมาโดยมีเด็กมาเห็นผู้ปกครองเห็นก็มีรอยยิ้มก็เลยพากันมาถ่ายรูปแล้วก็อยากจะมาอีกลบเล้าให้พ่อแม่พามาก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ นี่ก็คือสิ่งที่จูงใจให้เด็กได้เข้ามาวัด มาธรรมอุทยานได้ไหว้พระได้รับพรจากพระเพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจเด็กไว้เวลาโตจะได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งนอกจากนี้แล้วทางอุทยานพญานาคก็ได้ออกแบบปั้นพญานาคมาหลายรูปแบบ อย่างเช่นพญานาคยิ้มปู่ย่ายิ้มอยู่ตรงทางเข้าเกาะพญานาคเวลาจะมาเยี่ยมชมอุทยานพญานาคก็จะต้องเดินลอดบ่วงนาคบาศก็จะเป็นไฮไลท์ของทางวัดเหมือนกัน หลังจากที่เดินจากบ่วงนาคบาศแล้วขึ้นเกาะอุทยานธรรมของพญานาคศรีตระกูลแล้วก็จะได้เห็นพญานาคยิ้มทั้งสองข้าง โดยคนที่เข้ามาเยี่ยมชมก็จะตั้งชื่อว่าปู่ยิ้มย่ายิ้มไว้ต้อนรับโยม โดยอุทยานแห่งนี้อาตมาสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตั้งใจว่าจะเสร็จตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่พวกที่เป็นช่างปั้นเขาจะต้องใช้จินตนาการทางศิลปะของเขาก็เลยทำให้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ แต่ก็ไม่เกินประมาณ สอง เดือนหน้าจะแล้วเสร็จทั้งหมด แต่ส่วนพญานาคน้อยตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จลูกสาวโดยคาดว่าจะปั้นเสร็จและทาสีภายในวันที่ ห้า กรัม คอควาย นี้ก็อยากฝากเชิญชวนให้คุณโยมได้ร่วมกันมาทำบุญที่อุทยานธรรม อุทยานพญานาควัดดอนใหญ่ร่วมกันสร้างพระนอนความยาว หนึ่งร้อยเก้า เมตร จะได้มีการเริ่มก่อสร้างหลังจากที่ลานพญานาคเสร็จสิ้นลง ก็ขอทำตามกำลังทำกำลังศรัทธามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังศรัทธาที่ยอมทำทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนครอบครัวก็มาร่วมทำบุญที่วัดดอนใหญ่ได้ ขอเจริญพร
ก็ขอเจริญพร เนาะแนวคิดก็ไม่มีอะไรโยม เนาะวันนั้น ได้ขึ้นไปดูอุทยานแล้วก็มีโยมเขามาพาลูกพาหลานมา แล้วทีเนี้ยลูกหลานเขากลัวพญานาคที่หน้าตาท่าทางดุดุ เนาะพระอาจารย์ก็เลยปรึกษาช่างว่าเอ๊ะ เราจะมีอะไรที่ ทำแล้ว ให้เด็กไม่กลัวพญานาคอยากมาอีกมาแล้วอยากมาอีกให้ไปรบพ่อแม่ว่าเอ้าหนูอยากไปวัดดอนใหญ่เพราะว่ามีพญานาคน่ารักอะไรประมาณนี้ ช่างเขาก็เลย ออกแนวความคิดว่า จะปั้นเป็น นาคการ์ตูน คล้ายๆกุเวนน้อยที่สมัยท้าวเวสสุวรรณดังๆ อ่าเขาก็บอกเอาตามเอาตามสะดวก แล้วก็ปั้นออกมาแล้วก็อย่างที่เห็น ก็เป็น ไวรัลอยู่ทุกวันนี้ก็คือมีเด็กมาเห็นผู้ปกครองมาแล้วก็ อมยิ้ม เนาะเด็กมาเห็นแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็อยากจะมาอีกลบเล้าพ่อแม่มาตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ นี่ก็คือจะเป็น สิ่งที่จูงใจเนาะให้เด็กได้เข้ามาวัดมาได้มาธรรมอุทยานก็ได้มาเข้าวัดได้ไหว้พระนะได้ รับพรจากพระเพื่อ ฝึกฝนอบรมจิตใจเด็กไว้เพื่อโตแล้วก็ได้ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ประมาณนี้เนาะก็ขอเจริญพร
อันนี้ที่ตั้งเนี่ยคืออยู่ฝั่งกับ ฝั่งตรงข้ามวัดเลย
ใช่ฝั่งอุทยานพญานาค นอนในลานพญานาค
ในในอุทยานเนี่ยมีอะไรที่เป็น ไฮไลท์หรือเป็น signature ของของทางวัดที่ทำไปด้วยเนี่ย
ก็จะมีพญานาคยิ้ม องค์ปู่ปู่ย่ายิ้ม ตรงทางเข้าเกาะพญานาคถ้าคุณโยมมาแล้วคุณโยมเดินลอดบ่วงนาคบาศ นอนนี้ก็เป็น ไฮไลท์ของทางวัดเหมือนกันบ่วงนาคบาศแล้วก็ พอเดินหลุดจากบ่วงนาคบาศที่จะขึ้นเกาะอุทยานธรรมพญานาคสี่ตระกูลแล้วคุณโยมก็จะเห็นพญานาคยิ้มทั้งสองข้าง นโยมที่มา เที่ยวชมเขาก็จะตั้งชื่อว่า ปู่ยิ้มย่ายิ้ม ต้อนรับโยม
อุทยานเนี่ยตรงนี้เราสร้างไปเสร็จแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พระอาจารย์ตั้งใจว่าจะเสร็จตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้ว ตอนนี้ว่าช่างเนี่ย พวกที่เขาช่างช่างปั้นเนี่ย เขาจะต้องใช้จินตนาการ เนาะทางทางศิลปะของเขาเนี่ยวันก็ต้องทำบิวอารมณ์อะไรเขามันก็เลยช้านิดนึงแต่ว่าไม่ไม่เกินไม่เกินอีกประมาณสองเดือนเสร็จ เนาะอีกประมาณสองเดือนก็จะเสร็จเรียบร้อย
ตอนนั้นสร้างอยู่บนเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
ถามว่า คือคือถ้าอยู่บนเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ย เจตนาเลยทีแรกเลยเนี่ยพระอาจารย์ขุดบ่อ ขุดบ่อขุดบ่อประมาณห้าไร่เพื่อจะเอาดินจากที่ขุดบ่อ เอามาถมถมด้านหน้าเพื่อเป็นลานจอดรถ เนาะถามว่าสร้างอยู่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ตรงนั้นก็ประมาณห้าไร่ นะสำหรับลานพญานาค
สุดท้ายฝาก เชิญชวนประชาชน
เนาะก็ขอเจริญพรนะโยมนะ ก็ให้คุณโยมได้มาร่วมทำบุญนะอุทยานธรรม อุทยานพญานาควัดดอนใหญ่มาร่วมกันสร้างพระนอนยาวร้อยเก้าเมตร นะที่วัดดอนใหญ่จะเริ่มทำต่อไปหลังจากลานพญานาคเสร็จสิ้นลงนะโยมนะ ก็ขอทำตามกำลังทำศรัทธานะโยมนะมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังศรัทธาที่โยมจะทำได้ ทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนครอบครัวก็มาร่วมทำบุญที่วัดดอนใหญ่ได้นะโยมนะก็ขอเจริญ